400 GT นะครับเป็นโมเดลที่เป็นกระบวนการเชื่อม ที่เพิ่มพิเศษขึ้นมาก็คือให้มีโหมด Pulse นะครับในการทำงานนะครับซึ่งมันสามารถรองรับกลุ่มลูกค้าที่เป็น Material ที่เป็นเหล็กก็ได้ หรือว่าเป็นสแตนเลสแล้วก็โมเดลพิเศษแตก line up ขึ้นมาเป็น option เพิ่มเติมก็คือเป็นซีรีส์ที่รองรับงานเชื่อมที่เป็นตัวอลูมิเนียม มันสามารถทำงานได้หลาย ๆ Material นะครับในซีรีส์มัน อันนี้ก็จะเป็นไอเดียที่เราเพิ่ม range ขึ้นมาให้เป็น 400 GT หรือว่าเป็นตัวโมเดลที่รองรับ 100% Duty Cycle ได้สูงนะครับ อีกอันหนึ่งการทำงานนะครับ เวลาการทำงานการเชื่อมนะครับ จะมีโหมดในการเชื่อมที่เป็น short circuit ธรรมดานะครับกับโหมดที่เป็น Pulse นะครับ ซึ่งเครื่องเชื่อมน่ะถ้าจะเป็น Pulse mode ตระกูลที่เป็น G Series เนี่ยยังไม่มีณตอนนั้นนะครับ ก็เลยพัฒนาขึ้นมาให้เป็นตัว GT โมเดลขึ้นมาด้วยนะครับสำหรับกลุ่มลูกค้า line up ที่จะต้องการโหมดของการเชื่อมให้เป็น Pulse อันนี้ก็จะเป็นอีกไอเดียหนึ่งนะครับที่เขาดีไซน์ขึ้นมา แล้วก็ wire up นะครับของตัว diameter ลวด ซึ่ง standard พวกนี้เวลาใช้งานก็คือมี 0.9 1.0 1.2 ได้แค่นั้น ในกลุ่มลูกค้าบางเจ้าต้องการลวด 1.4 ก็ตัวนี้ตอบโจทย์ ในการใช้งานลวด 1.4 ขึ้นมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์นะครับของเรื่องการดีไซน์ นะครับ 400 GT หลักๆ คือเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานเป็นโหมดการเชื่อมให้เป็น Pulse นะครับ แล้วก็ ramp up ของ Duty Cycle ที่มันตอบโจทย์ 100% ได้มากกว่า ไอเดียที่1นะครับฟีเจอร์ที่1ในกลุ่มลูกค้านะครับที่เขาต้องการใช้กระแสนะครับที่เป็น Duty Cycle 100% เนี่ย เครื่อง 350 มัน Duty Cycle พอหรือเปล่านะครับก็คือ 100% ของมันเวลาคำนวณมาแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ 270 คือเราใช้ได้ 100% ยาวๆเลย นะครับปรับกระแสคือเชื่อมยาวเลยไม่ต้องพัก maximum ก็คือ 270นะครับซึ่งถ้าเราไปดูตัวเลขจริงๆ Duty Cycle ก็อยู่ที่ประมาณ 60% เวลาไปคำนวณคูณกับ 350 มันก็จะออกมาเป็น 270 เพราะนั้นลูกค้าคนนี้ต้องการใช้กระแสประมาณ 310 มันยังขาดอยู่ นะครับ ตัว 400 GT ก็เลยกลายว่า เป็นตัวกลางระหว่างตัว 500 แอมป์ที่เขาจะไปเลือกสเปคเนี่ย โดยคอนเซปต์เขาแล้ว มันต้องมีทางออกอยู่แล้วว่าเป็น 500 ที่ใช้ได้ Duty Cycle 100% แต่ทำไมเขาต้องไม่สิ้นเปลืองในการซื้อเครื่อง 500 นะครับก็เลยเป็นโมเดล 400 GT ที่ออกมาเพื่อ ตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าที่ต้องการกระแสที่ไม่ต้อง ramp up ของตัว machine เยอะเกินไปนะครับ ส่วนถัดมานะครับกลุ่มความต้องการลูกค้าที่2นะครับในงานประเภทที่เป็นพวก automation เนี่ย เขาต้องการ เพิ่ม speed เพราะนั้น กลุ่มที่ต้องการ up speed หรือว่า productivity ที่มันทำงานให้ cycle time เร็วขึ้นเนี่ยนะครับแน่นอนตัวแปรหนึ่งในการเชื่อม มันมองย้อนกลับไปก็คือเรื่องของกระแสในการเชื่อม เพราะกระแสเชื่อมมีผลต่อรอย bead นะเพื่อให้มันเชื่อมได้เร็วขึ้นนะครับ เพราะนั้นคือ productivity ที่มัน up ขึ้นแน่นอนกระแสต้อง up ตาม เพราะนั้นเครื่อง 350 เนี่ยบางทีเวลา up แล้วเนี่ยมัน maximum ของมันแล้วนะครับสำหรับ duty ของมัน ก็กลายเป็นว่าเครื่อง 400 GT เนี่ยก็ตอบโจทย์ในการปรับ กระแสหรือปรับ voltage ให้มากขึ้นกว่าย่าน 350 ได้นะครับ ก็จะเป็นโดย concept ที่ว่าเครื่อง 400 แอมป์ดีไซน์มาเพื่ออะไรนะครับด้วยไอเดีย concept ที่2นะครับฟีเจอร์ที่ 2 ของเครื่อง 400 GT ที่ดีไซน์ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ ตัว Waveform นะครับพัฒนา CPU นะครับเพื่อ control ตัว Pulse นะครับซึ่งจริงๆ Pulse เนี่ยนะครับมัน มี concept ในการทำงานอยู่หลายโหมดนะครับเป็น Hybrid Pulse เป็น Soft Pulse เป็น Hard Pulse นะครับ generation ของตัว 400 GT เนี่ยจะเป็น Special Pulse ที่เขาดีไซน์ขึ้นมาโดยเอาฟีเจอร์ต่างๆ ในการทำงานของ Pulse 3 อย่างเนี่ยดึงข้อดีของมันเข้ามานะครับเช่นสามารถควบคุมเรื่องของ Arc ที่ดีได้นะครับเรื่องของการ stable ของ Wire Feed นะครับ เพราะนั้นก็จะได้เป็น ตัวผลลัพธ์ ที่ว่า 400 GT นะครับได้ benefit อะไร สามารถป้องกันเรื่องของการเติมลวดที่ไม่ดีและเกิด undercut spatter rate ที่มัน control ได้ แล้วก็เรื่องของเวลาเราเชื่อมเพาเนี่ยจะมีเอฟเฟกเรื่องของการ control extension ด้วยนะครับ เพราะนั้นตัวเพาตัวนี้มันจะ stable ดีนะครับสำหรับ 400 GT อันนี้เป็นภาพรวมเรื่องของการดีไซน์ นะครับว่าดึงข้อดีและ benefit นะครับในโหมดของการเชื่อมเพาแต่ละแบบ คราวนี้มาดูตัว wire length ที่มัน up ขึ้นมานะครับตัว material ที่มันเพิ่มมาจาก อันนี้เรา compare นะครับโมเดลที่เชื่อมเพาได้แต่ก่อนก็คือเป็น 350 AE อันนี้อาจจะไม่มีแล้วนะครับเป็นยุคเก่ามากนะครับ โดย 400 GT เนี่ยสามารถทำได้มากกว่าตัว AE ก็คือเพิ่มตัว option ไปถึง material ที่เรียกว่าเป็นอะไรเป็นพื้นฐานเป็นเหล็ก เป็นสแตนเลสนะครับแล้วก็เป็นอลูมิเนียม ซึ่งสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของลวดเชื่อมที่เป็นไซส์ 1.2 กับ 1.6 ได้นะครับ ในเรื่องของการเชื่อมที่เป็นลวดของอลูมิเนียม ตัวนี้ก็ลวดเหล็กก็ใช้ได้พื้นฐานนะครับ เชื่อม short circuit ทั่วไปก็เป็นลวดเหล็กธรรมดา ลวดเหล็กที่เป็นชนิดเป็น flux core นะครับ flux core wire ก็ได้ ตัวสแตนเลสนะครับใช้ได้ทั้งที่เป็น solid ก็ได้นะครับ เป็นลวดที่เป็นสแตนเลส flux core wire ก็ใช้ได้นะครับ เพราะนั้น ตอบโจทย์ตั้งแต่ลวด 0.9 จนถึง 1.6 เลย อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ของเขานะครับอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็นโมเดลที่ไม่มี option เกี่ยวกับอลูก็จะได้สุดแค่นี้ ฟีเจอร์ต่อมานะครับ ข้อดีของการใช้งานของเขานะครับหนึ่งเลยลักษณะการ control นะครับจะเป็นลักษณะของตัว Touch Panel นะครับมี indicator มี LED นะครับมีตำแหน่งการบอกว่าตอนนี้เรา set up ค่าอะไรนะครับแล้วก็เรื่องของตัวดิจิตอลนะครับของสเกลในการโชว์กระแสโวลต์แอมป์นะครับซึ่งมันสามารถปรับดูได้ว่าเป็นโวลต์ที่เป็นค่าบวกค่าลบได้เหมือนกัน มีโหมด Initial มีโหมด Gator นะครับแล้วก็เป็นการปรับ Parameter Function ได้อีก Adjust Parameter ได้อีกตัวนี้ แล้วก็ Memory ของเขานะครับได้ 9 Channel นะตัวนี้รีโมทก็เป็นรีโมทพื้นฐานที่เราเคยใช้นะครับก็สามารถเปิดสวิตช์ Pulse on Pulse off ที่รีโมทได้เลย ไม่ต้องมากดที่หน้าเครื่อง ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นตัว AE สมัยก่อนนะครับก็จะเป็นสวิตช์ที่จะต้องเดินมากด on off ที่ตัวเครื่องนะครับอันนี้ก็โชว์วัวตัวกระแสเชื่อมตัวโชว์โวลต์นะครับแล้วก็มีการตั้งว่าเป็น ฟังก์ชันการทำงานอะไรนะครับมี gator on off แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว material ที่ใช้เชื่อมนะครับแก๊สปกคลุมอันนี้ก็จะเป็นการตั้ง initial main gator นะครับแล้วก็ ตั้งค่าตัวแปร pulse ได้อีกนะสามารถ adjust ค่า frequency ของ pulse ได้อีกนะครับก็ใช้ volume ตัวนี้สำหรับปรับถ้าเป็นกรณีที่เป็นกระแส initial กระแส gator แต่ถ้าเราปรับแค่กระแส main อย่างเดียวนะก็ใช้ที่รีโมทเลย ก็อันนี้ดีไซน์อาจจะคุ้นเคยตัวฟีเจอร์ของ feeder เขานะครับแน่นอนยังเป็น encoder feeder ที่เป็น development ปัจจุบันนะครับของตัวเครื่องเชื่อมทาง Panasonic โดยคอนเซปต์ของตัว roller ก็เช่นเดียวกันนะครับจะให้เป็นลักษณะตัว 4 wheel นะครับหรือว่าเราจะเรียกเป็น two drive two idle นะครับก็คือ roller หน้า roller หลังถ้าเป็นตัวเครื่องเชื่อมพวก KR จะเป็น roller เดียว แต่นี่เพิ่มเป็น2นะครับเพราะนั้นมันจะแม่นยำและก็นิ่งกว่า ฟีเจอร์ต่อมานะครับที่เรา compare กับตัวโมเดลก่อนๆนะครับโดยคอนเซปต์ของเขาเนี่ยตัวสายเนี่ยก็จะลดเหลืออยู่แค่ 3 ลายนั่นเอง 3 ลายหรือ 3 route นะครับที่เป็นแก๊ส hose แค่นั้นนะครับ power cable line แล้วก็ตัว control นะ control ก็คือพวก signal ที่ต่อหน้าเครื่องเชื่อมแค่นั้นเพราะลักษณะการเคลื่อนที่ของมันเนี่ยก็จะมาไม่มีสายเพิ่มเติมถ้า compare กับโมเดลเก่าๆนะซึ่งรีโมทต้องต่อแยกนะซึ่งถ้าเราไปต่อสายไกลๆแล้วเนี่ยนะครับในระยะที่เขาบอกว่าถ้า 10 เมตรน้ำหนักมันประมาณ 1.2 กิโลแหละพวกนี้นะครับวันถ้ารวมแล้วสายเยอะๆเนี่ยก็ มีปริมาณน้ำหนักที่มันต้องลากไปเยอะ เป็นเรื่องของการดีไซน์นะครับให้มันดูเป็น Full Digital มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัวเคสของมันนะครับที่มันทนทานต่อการใช้งานในสภาพแวดล้อมในตัวโรงงานนะครับแล้วก็ระบบระบายความร้อนที่ดี นะครับแล้วก็บริเวณด้านล่างที่ดีไซน์มาก็คือมีตะแกรงพวกกันตัวหนูอะไรที่มันเข้าไปแมลงต่างๆน้ำหนักไม่ได้หนักมากประมาณ54กิโลกรัมเองถ้าเรามองเรื่องของกระแสที่มันเป็น400เนาะ ถ้าไปเทียบกันนะครับถ้ามัน500แน่นอนเครื่องต้องใหญ่ขึ้น น้ำหนักตัวนี้ก็ยังใกล้เคียงกับตัวที่เป็นโมเดล350ไม่ได้ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมเลยดีไซน์สามารถใช้งานพื้นที่ที่เป็นภาคสนามได้นะครับแล้วก็ตัว feeder เมื่อกี้ลืมบอกไปมันมี cover ด้วยเหมือนกันนะ cover spool ที่ว่ากันตัว ฝุ่นนะครับ เป็น Eco Design นะครับ เรื่องของการประหยัดพลังงานของมันนะครับภาพรวมนะครับของฟีเจอร์ต่างๆนะครับสำหรับ 400 GT ก็มีประมาณนี้นะครับ